เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบสี่นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด สิบเก้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
ศบคยืนยันนะคะว่ายึดกฎหมายผู้ประกอบการที่ฝ่าฝืนมาตรการโควิดค่ะแนะใส่หน้ากากผ้าดีกว่าหน้ากากอนามัยนะคะถ้าจะมีการวิ่งออกกำลังกาย นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินค่ะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะหรือศบคค่ะกล่าวถึงบทลงโทษของผู้ประกอบกิจการที่มีการฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรการค่ะโดยบอกว่าบทลงโทษของกฎหมายมีอยู่แล้วค่ะแต่เจตนาของกฎหมายที่ออกมาไม่ได้ต้องการให้ถูกลงโทษแต่มาตรการมีการกำหนดโทษเอาไว้เพื่อให้เกิดการร่วมมือและเมื่อร่วมมือกันแล้วนะคะเกิดผลก็จะคุมโรคได้ค่ะจึงไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องทบทวนถึงบทลงโทษนะคะส่วนการใส่หน้ากากอนามัยในขณะวิ่งออกกำลังกายค่ะโดยการเปิดสวนสาธารณะคืออยากให้ประชาชนได้ออกกำลังกายก็แนะนำนะคะให้เป็นการเดินออกกำลังกายค่ะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยจะดีที่สุดแต่ถ้าจะวิ่งนะคะแนะนำเป็นหน้ากากผ้าดีกว่าหน้ากากทางการแพทย์แต่ทางนี้หากไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยเพื่อระบบการหายใจที่สะดวกมากขึ้นก็ต้องวิ่งห่างจากบุคคลอื่นรอบตัวประมาณสิบเมตรค่ะ ปลัดกระทรวงเกษตรค่ะมีการส่งข้อมูลเกษตรกรกว่า แปด ล้านคนนะคะให้กระทรวงการคลังตรวจสอบเรื่องของสิทธิซับซ้อนแล้วนะคะก่อนที่จะส่งให้ธกสโอนเงินในงวดแรก นายอนันต์สุวรรณรัตน์ค่ะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวถึงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะโดยบอกว่ากระทรวงเกษตรได้รวบรวมการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจากเจ็ดหน่วยงานมาตรวจสอบแล้วก็ส่งข้อมูลของเกษตรกรกว่า แปดล้านสามแสนคนค่ะให้กระทรวงการคลังเพื่อให้กระทรวงการคลังได้มีการตรวจสอบความซ้ำซ้อนของมาตรการเยียวยาของกระทรวงการคลังที่ออกมาก่อนหน้านะคะและจะทยอยส่งรายชื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสรวบรวมรายชื่อนำขึ้นเว็บไซต์ของธนาคารต่อไปค่ะเพื่อวางแผนการโอนเงินให้กับเกษตรกรเพราะก็มีเกษตรกรบางรายที่ไม่มีบัญชีของธกสส่วนกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่มีการปรับปรุงบัญชียังไม่ขึ้นบัญชีเกษตรก็อยากให้ไปปรับปรุงและก็ขึ้นทะเบียนเกษตรให้เรียบร้อยนะคะก่อนจะถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้อย่างไรก็ตามค่ะคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัตินะคะเรื่องของการเยียวยาเกษตรกรเอาไว้สามเดือนเดือนละ ห้าพัน บาทค่ะก็คือตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ขณะที่ฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เตรียมชงครม.นะคะเพิ่มการจ่ายเงินตกงานค่ะเหตุสุดวิสัยจากโควิดเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงการดำเนินงานจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในกรณีลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะคะล่าสุดคือสั่งไปที่สำนักงานประกันสังคมค่ะเร่งจ่ายเงินให้กับผู้ว่างงานที่ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์จากการว่างงานจากเหตุสุดวิสัยให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งตอนนี้อนุมัติไปแล้ว สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และก็มีลูกจ้างว่างงาน สองแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่ รายค่ะ ที่ยังรอนายจ้างจำนวน ห้าหมื่น แห่งเข้ามารับรองสิทธิ์นะคะทางนี้ค่ะเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติการจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าจ้างรายวัน ยาวไปจนถึงสิ้นปีค่ะ จากเดิมที่จ่ายร้อยละหกสิบสองของค่าจ้างรายวันเพียงแค่สามเดือน ระยะก็คือช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งมาจากผลของเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มจะแย่ลงแล้วก็อาจจะมีการตกงานเพิ่มมากขึ้น นอกจากเสนอครม.ช่วยลูกจ้างแล้วนะคะนายจ้างก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน จึงเตรียมเสนอลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างเหลือร้อยละหนึ่งนะคะ จากเดิมที่จ่ายร้อยละสี่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในทุกกลุ่มไม่เฉพาะแค่ลูกจ้างอย่างเดียวค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสี่นาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.